สวัสดีคุณผู้ชมครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับ คนไทยทั้งประเทศนะครับต่างฝันและก็หวังว่าบอลไทยจะต้องไปบอลโลก คุณผู้ชมมีข่าวดีนะครับ เราได้ไปแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นบอลห้าคนนะ โอ้ ปีนี้ฟุตซอลชิงแชมป์โลกจะจัดขึ้นที่ประเทศโคลัมเบีย ซึ่งหากไทยสามารถติดเป็นอันดับหนึ่งในห้านะครับในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่อุซเบกิสถานได้ เราก็จะได้ไปแข่งฟุตซอลโลกเป็นครั้งที่ห้า <laughs> ซึ่งไทยเราในชุดน้ำเงินนะครับทีมอันดับที่ สิบสี่ ของโลกก็จัดหนักจัดไปถล่มเวียดนามไป แปดศูนย์ ฮะคว้าอันดับที่ สาม อย่างสุดยิ่งใหญ่อีก หก เดือนไปแน่ฟุตซอลชิงแชมป์โลกที่น่าประทับใจยิ่งกว่าก็คือฟอร์มของกองหน้าเบอร์ เก้า วัย ยี่สิบหก ที่ทั้งโลกยกย่องให้เขาเป็นพ่อมดฟุตซอลสุภวุฒิเถื่อนกลางในทัวร์นาเมนต์ที่รวมทุกชาติในเอเชียนะฮะไทยเล่นไป หก นัดสุภวุฒิโชว์ช็อตเด็ดซัดไป สิบสี่ ประตูคว้ารางวัลดาวซันโวสูงสุดยิ่งใหญ่ ทำไมเก่งจัง สุภวุฒิบอกว่ามีช็อตเด็ดตั้งแต่เป็นเด็กฮะเพราะตอนเขาอยู่ป หนึ่ง นะฮะจะชอบไปแข่งกับผู้ใหญ่เพราะจะทำให้เขาพัฒนาตัวเองอย่างไว โอ้โหช็อตเด็ดดาวยิงและทีมชาติไทยเนี่ยมันโดนใจถึงขนาดชาวต่างชาติบอกว่าผมเป็นคนอุซเบย์แม้ผมไม่ใช่คนไทยแต่รักฟุตซอลไทยครับโอ้โห เก่งๆเจ๋งๆโดนๆเอาฟุตบอลชุดใหญ่ สิบเอ็ด คนตามมาบอลโลกเร็วๆนะ